อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ในช่วงคิดถึงคุณจังเราจะคุยกับคุณศักดาถึงความเป็นวัยรุ่นในอดีตจริงๆแล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่โอ้โหวันนี้ใส่แจ็คเก็ตหนังมาเลยนะเนี่ยคมเลยนะเนี่ย
ไม่เนี่ยมันมันเย็นมันเย็นเขาเปิดแอร์เย็น
อ๋อมันเย็นแล้ว สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ดูรุ่นรุ่นจริงๆเออจริงเราก็รุ่นรุ่นกันนะ
อ่า อ่าไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไล่ๆกันอ่ะทีนี้วัยรุ่นบอกว่าพอมศหนึ่งใช่ไหมคะย้ายเข้ากรุงเทพแล้วจากสุพรรณย้ายเข้ากรุงเทพ
อ่า อ่า อ่า
คุณพ่อคุณแม่ให้ย้ายหรือว่าอยากย้ายเอง
โอ้เราดิ้นรนย้ายเพราะว่า
ดิ้นรนเลย
ดิ้นรนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่สุพรรณเนี่ยไม่เหลือใครแล้ว
อืม
เพื่อนๆก็โดนไปส่งอยู่ราชบุรีบางคนไปเรียนราชวิทย์ภปรนี่ก็เกิดไปเรียนภปรเราไปเห็นชุดแล้วแบบเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวตอนนั้นมีความรู้สึกหัวเกรียนใส่หมวกอย่างนี้แล้วเฮ้ยดีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ไปเล่นรักบี้เลยนะพปล
ก็ เออเออเริ่มเริ่มแบบว่าเอ๊ะแล้วเด็กตลาดต้องเรียนหมดทุกคนเด็กที่อยู่ในเมืองไปไปภปรหมดเลยเพราะมันใกล้สุพรรณแถวนครปฐม
อืม อืม
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปเรียนด้วยเหรอตอนนี้ก็เลยประมาณประมาณว่าดิ้นรนดีกว่าดิ้นรนเพื่อจะแบบหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็จำได้ว่าตอนมศหนึ่งเนี่ยพอมันปิดเทอมใหญ่เนี่ย ผมไปอยู่แถวสุทธิสาร
อืม
ซึ่งเป็นบ้านช่างเขียนเป็นบ้านช่างเขียง แล้วสมนึกเนี่ยน้องพี่เพื่อนเขาก็ย้ายมา
อืมยังสนิทกับสมนึกอยู่นะ
เออก็ย้ายมาเรียนอยู่กรุงเทพแล้วแล้วเราก็ประมาณว่าเฮ้ยนึกไม่อยากอยู่แล้วว่ะไม่เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากมาเรียนกรุงเทพ
อ่า
เขาบอกว่าก็ไปบอกที่บ้านเองสิว่าอย่างงู้นอย่างนี้สุดสรุปแบบว่าใกล้ๆเปิดเทอมเราไม่ได้บอกใครเลยนะ ไปถึงที่โรงเรียนเก่าเนี่ยเสร็จปุ๊บยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยพอสักพักนึง ก็บอกอาจารย์บอกว่าเหมือนประมาณว่าไม่สบาย เหมือนจะต้องกลับบ้านอะไรเงี้ยขอลาเพราะเราเปิดเทอมวันแรกเลยเราก็มีความรู้สึกว่า ออกไปนอกโรงเรียนปุ๊บรอรถกรุงเทพบขส กรุงเทพสุพรรณแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสัมปทานไอ้รถส้มขาวเนี่ยที่วิ่งต่างจังหวัดกรุงเทพสุพรรณเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นของเพื่อนเราชื่อชื่ออู๊ดเพื่อนคนนี้แล้วก็ขึ้นรถฟรีอยู่ตลอดเพราะว่าคนขับนี่รู้จักหลายคนมากเลย ก็ไปขึ้นหน้าโรงเรียนแล้วก็ มาที่กรุงเทพมาแถวสะพานควาย
มาตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
วันนั้นเลย
ไม่บอกใครเลย
เสร็จไม่บอกใครเลย
โอ้โห
โรงเรียนเปิดที่
ช่างกล้าจริง
ที่บ้านหากันแบบว่าไม่รู้แล้วแบบว่าไปไหนทางโรงเรียนเอ่ยแจ้งตำรวจแล้วลูกหายแบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะ
ๆ
โรงเรียนเปิดมาประมาณสักเกือบสองเดือน
ยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอเขาแบบตายแน่
ตายแล้วคุณ
จนสุดท้ายแล้วแบบว่า พ่อของพี่อังเคิลมั้งเขาไปบอกว่า ไปอยู่กับอังเคิลที่กรุงเทพ ตอนนั้นเขาโล่งอกเขาเลยแบบว่า โอ้แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเราเกเรแบบมากไม่มีเหตุผลเลยนะ แล้วทำให้พ่อแม่เป็นห่วงอะไรต่างๆเนี่ยเป็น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 เรื่องราวที่แบบจำแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยต่อไปนี้จะไม่ทำให้เขาเสียใจอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็พอถึงเทพปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่ปื้อเป็นคนรับแม่มึงอะให้กลับไปสุพรรณไปเอาใบสุทธิแล้วมาเรียนกรุงเทพก็เหมือนกับว่าพอพอแบบว่าไปเอาใบสุทธิกลับมาเสร็จปุ๊บก็บอกพี่เคลื่อนกลับไปหน่อยเราก็กลัวพ่อแม่เล่นอะไรพี่เคลื่อนบอกเฮ้ยมันธุระเราที่ไหนวะอะไรเงี้ยแล้วเองคิดดูมาเรียนอยู่กรุงเทพแล้วก็ต้องกลายเป็นภาระเขาอีกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ทำอะไรได้หมด
อ๋อ อืม
ก็บังคับแบบบีบคอพี่อังเคิล
บังคับพี่ uncle
พี่อังเคิลก็กลับมาสุพรรณแล้วมานั่งอยู่หน้าบ้านคุยบอกว่าเออแบบเขาบอกเนี่ยก็คุยกับที่บ้านว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกว่าเอาอย่างนั้นก็ต้องเป็น เหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากเป็นภาระด้วยหรอกแต่ที่บ้านก็แบบเกลี้ยกล่อมเขาจนพี่อังเคิลยอมสุดท้ายก็มาเรียนอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยื
<laughs> อ ม
มาเรียนอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปไปมามาไปไปมาอยู่ ระหว่างโรงเรียนกับแถว สะพานควาย
อืม
ตอนนั้นพี่อังเคิลเขาอยู่บ้านช่างเขียนแล้วก็ย้ายมา พี โอ คอร์ดสมัยก่อนเนี่ยจะเป็น พี โอ คอร์ดที่เป็นแบบว่าโอ้โหจะเจอแบบดาราเยอะมากเลย
โอ้ตอนนั้นเออรู้ดิฉันก็จำได้วัยอลวนหรืออะไรเขากำลังถ่ายอยู่แล้ว
อ่าอ่า อ่าใช่
คนจากในวัยอลวนอยู่เยอะพีโอคอร์ดเนี่ย
ใช่ ใช่มีทั้งผมได้เจอตอนนั้นพินโยปานุ้ย ก็ยุคผมแอปแอป
ทองเจือหรือปานุ้ย
พินพินโย
คุณพิญโยทองเจือหรือปานุ้ย
ปานุ้ย
อ๋อปานุ้ยเออเออเออ
อืม ตอนนั้นเขาดังนะเป็นคนผิวสีดำแดงแล้วผมแบบแอฟโฟรแล้วก็แบบว่า
อ๋อหยิกหยิกหน่อยเออเออใช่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 
เออ แล้วก็ยุคกางเกงขาม้ารองเท้าบูท western boot เนี่ยแหละ
อ่าอ่า
แบบเสื้ออะไรของเขาเนี่ยนะเจอบ่อยมากเลยแล้วก็แบบว่าได้เจอดาราได้เจออะไรเยอะ
อืม
แล้วตอนนั้นเท่าเท่าที่แบบว่าเริ่มเริ่มเข้ามากรุงเทพนี่ก็เริ่มจากเกเรเกเรเกเร
อืม เกเรยังไงบ้างคะสร้างวีรกรรมเอาไว้บ้าง
เกเรก็อย่าง
อะไรไว้บ้างคะ
โอ้โหนี่โชว์เลยนี่ผมโดนฟันแขนเนี่ย
เหรอ เฮ้ย
เนี่ยดูดิสามเข็มเนี่ยเอาแขนรับอย่างนี้แล้วปึ๊ก
เออ ทำไมเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือไม่มีอาวุธคือจะไปสอบจะไปสอบอ่ะแล้วก็ไปตามเพื่อนจำได้แต่ท่าน้ำดูเมกข้ามไปฝั่งโรงพยาบาลตากสิน
เออ
แล้วเพื่อนเนี่ยชื่อไอ้ลิงแล้วแบบว่าขาดเรียนบ่อยมากเขาบอกเฮ้ยอาจารย์เขาจะไม่ให้
เพื่อนคุณแต่ละคนชื่อไอลิงอ่ะ
อาจารย์เขาจะไม่ให้สอบแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยก็ไปบอกว่ามันหมดสิทธิ์สอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
รู้สึกเขา โดดโรงเรียนไปหน้าโรงหนังสุริยาแล้วก็ไปแทงสารวัตรนักเรียนเสียชีวิตเลย
โอ้
สารวัตรนักเรียนเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกคนอ่าเป็นลูกหม่อมหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะตอนนั้นเกเรมาก แล้วก็ ไปตามเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็หนีหนีอยู่อะไรเขาไม่กล้าก็เล่าให้ฟังเราก็เลย เอ่อหลังจากที่ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอเด็ก เด็กโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแล้วกันไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วก็แบบว่าเป็นโจทย์กันที่โรงเรียนแหละเพราะผมอยู่แถวยศเสไงลูก
เออเออเออ เออ เออเลยฟันเลย
เออฟันเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวไปฝากหน่อยที่โรงเรียนเนี้ยหันหลังเราเห็นแล้วคิดอยู่ในใจแวบเนี่ยคือสมัยก่อนไอ้ฟุตเหล็กอะฟุตโลหะโลหะเนี่ยเขาจะไปรับเป็นคมๆด้านหนึ่งแล้วเป็นด้ามเงี้ยแล้วมีมีไอ้เนี่ยมีสมุดที่จะไปสอบเนี่ยแล้วก็มี
เออ
ผ้าพันไว้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเออ
ไม่ให้เห็นเออ
แล้วก็มาห่อกระดาษไว้อย่างเงี้ยเอาผ้าพันไว้สักพักนึง หันไปเสร็จปุ๊บเราเห็นแล้วเงาเงาโดนแดดปุ๊บเราหันมาอุ้ยโอ้โห
อ๋อเขาจะฟันคุณเหรอ
เออเสร็จปุ๊บเราก็จับไอ้นี่ไว้กะว่าเดี๋ยวยังไงก็โดนสมุดอะหลุดโพะเข้าไปแบบโอ้โหแบบแขนนี่ล่องเลยแล้วก็แบบว่าแต่ก็เฉยๆ
อ๋อ
มองหน้าแล้วแบบว่าคือโมโหแบบอยากเอาคืนแต่ว่าโอ้โหเยอะมากคนเยอะมากแล้วตอนนั้น รถเมล์สายอะไรนะที่วิ่งไปสี่แยกบ้านแขกซึ่งจริงเราไม่ได้กลับทางนั้นเราต้องข้ามเรือกลับอะไรอย่างเงี้ยไปหาตำรวจตำรวจเขาบอกโอ้โหเลือดเลือดเต็มเสื้อหมดเลยแล้วก็ตำรวจเขาบอกมาโอเคเขานั่งรถตุ๊กๆตามมาเลยนะ คือเด็กโรงเรียนนี้ขนาดเราไม่ปักชื่อแล้วนะพสสเนี่ย เราก็แบบว่า พอมาถึงสี่สี่แยกบ้านแขกไปบอกตำรวจจราจรเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลตากสินนั่นแหละ
อืมไปทำแผล
ย้อนไปที่เดิมเย็บสดเลยจึกจึกจึกสามเข็ม
เฮ้อ
เขาบอกว่าต้องฉีดนะบอกเนี่ยแผลยังสดๆเลยเย็บเลยมัดเย็บแล้วก็มัดเหมือนโบให้ของขวัญ <laughs> แบบมัดกันสดๆแล้วก็ดูเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จากนั้นมาแล้วก็กลับไปที่โรงเรียนก็ไปบอกพรรคพวกไปบอกรุ่นพี่ไปบอกเด็กอุเทนเพราะเด็กอุเทนนี่เป็นลูกพี่ที่โรงเรียนก็เลยบอกว่าเอาเลยนู่นนี่เดี๋ยว
อ๋อ โอ้อุเทนนี่ดาราก็เยอะเหมือนกันนะ
อืมใช่ ก็เลยบอกว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นถึงที่เลยอะไรเงี้ยข้ามข้ามเรือไปเลยบอกรุ่นพี่ก็ไปเฮกันไปอะไรเงี้ย
<laughs> ไปกันไหม โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของแบบว่ายุคนู้นเลยอดีตแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าแต่ผ่านมาได้รู้สึกว่า เราเรา เสียดายเวลา ที่ช่วงนั้นจริงๆเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ไม่มีอะไรดีเลยอะ
อืม
สิ่งที่ได้ดีติดตัวเราเวลากลับมาบ้านทำการบ้านเสร็จแล้วก็เล่นกีตาร์
อืม
แล้วก็ดูพวกพี่ๆเขาเขียนรูปแล้วก็ซึมซับกับการเขียนรูปตรงนั้นมาเต็ม steam เลยแล้วก็แบบว่าเออแต่มีความใฝ่ฝันว่าเอ้ยเดี๋ยวจบนี่เสร็จปุ๊บต้องไปเรียนต่อนะเข้าเพาะช่างหรือไม่ก็ศิลปากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ทำอย่างนั้นอ่ะแล้วคนที่อยู่ในรุ่นก็มีไอ้ติ๊กกลิ่นสีเนี่ยอยู่ในรุ่นห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เรียนไปขานี่เขาตลกมาตั้งแต่เรียนละ
อ่าก็คือก็คือวัยรุ่นนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องในเรื่องในเรื่องแบบความเฮี้ยวความซ่าแล้วเรื่องอื่นมีไหมเรื่องเรื่องคือถ้าทางวัยรุ่นนี่ก็คงจะเท่ไม่เบานะคะ
อืม นั่นแหละ อ่าประมาณ เออ
สาวๆติดเกลียวไหม
ไม่หรอกครับเป็นคนเป็นคนแบบว่าเหมือนกับว่าขีดเส้นอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเป็นคนเขินนะหมายถึงว่าไม่กล้าคุยกับผู้หญิงไม่เคยจีบผู้หญิงนะ
อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่จะมีคนเข้ามาคุยนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยไปคุยเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนซะมากกว่าแต่ก็มีคนแอบชอบมีคนแอบรักแอบหลงอะไรเป็นตามๆอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ อ่า อืมอืมอืม
ประมาณเรื่องหนึ่งของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอ่า
ของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบว่าเป็นที่ฮือฮาว่าอุ้ยนี่สาวตรึมเลย
ฮะ อ๋อ อ๋อไม่มีไม่มีฮะไม่ค่อยแล้วแล้วแล้วพวกจิ๊กโก๋เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบบว่าทำอะไรให้พรรคพวกเห็น
อืมอืม แสดงว่าคุณเป็นจิ๊กโก๋เหรอ
เออ <laughs> คือคือไม่ลุ่มล่ามอะเรื่อง
<laughs> แล้วก็นึกว่าว่าคนอื่นแล้วพวกจิ๊กโกอ๋อตัวเองเป็นจิ๊กโก อ๋อแอบแอบแอบ
พวกพวก เออ คือจะไปหาผู้หญิงก็ต้องไม่ให้เพื่อนรู้อะไรเงี้ยเออ
อ๋อเพราะอะไรฮะ
แบบคือ คือพอไปเจอผู้หญิงปุ๊บเราจะสุภาพทันทีเลยหน่อมแนมอะไรเงี้ยเออไม่งั้นแบบว่าคือพรรคพวกเห็นว่าเฮ้ยไปไหนว่าอะไรเงี้ยมันจะแบบคือไม่เหมือนในหนังหรอกแต่มีความรู้สึกว่าแบบต้องไม่ให้เพื่อนเห็นเลยเวลาเข้ากลุ่มแล้วก็จะนิ่งๆเฉยๆกัน
อ๋อ อืม อืม
เขาสอนว่าต้องนิ่งๆเฉยๆไม่พูด
อ
อะไรเงี้ยอืมื
ม
เขาว่าอย่างนั้น
เออแล้วตอนนั้นสาวๆพูดเก่งไหมจริงๆแล้วอะ
ก็ ถามคำตอบคำถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย เออเออ
ก็ ก็ไม่จะไม่ไม่เป็นคนแบบฉอเลาะกับผู้หญิงแบบว่าเอออย่างงู้นอย่างเงี้ยเอาอกเอาใจผู้หญิงไม่ค่อย
เออเอออืมอืม ไม่ใช่ผู้ชายช่างพูดว่างั้นเถอะ
อ่าใช่
อ่าแล้วเรื่องของเพลงเริ่มมาเยอะๆตอนไหนคะ
โอ้ตอนนั้นก็รู้จัก ตอนมาอยู่อยู่กรุงเทพยิ่งยิ่งรู้จักเยอะพี่ใหญ่แต่ คือโชคดีที่ว่าตอนอยู่สุพรรณเนี่ยจะมีพวกพี่หน่อยรุ่นพี่นะตังหมายถึงร้านเจเลเอนจิเนียริ่งเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยเลเซอร์ดิสที่กรุงเทพยังไม่มีขายเลยนะแต่เขาได้เครื่องมาเป็นระบบพาวมาจากอังกฤษแล้วก็แผ่นต่างๆเนี่ยแผ่นคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยได้ได้มาจากอังกฤษหมดเลยไม่ใช่ เอ็น ที ซี แล้วก็ไป ไปดู เพลงดูหนังฟังเพลงกับบ้านเนี้ยเยอะมากแล้วเก็บแบบข้อมูลแบบว่าวงอย่างเพลง My Sharona อย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเป็นวงของ The Knack เนี่ยเอ่อเป็นเพลงของวง The Knack เนี่ยแบบ
อืม
ในกรุงเทพยังไม่มีขายเลยนะแต่สุพรรณได้ฟังก่อน
อืม
แล้วเมื่อก่อนนี่ร้านร้านเลเซดิสอยู่ที่เมื่อก่อนมาบุญครองเพิ่งเปิดมันชื่อร้าน Jam Section
อ๋อ Jam Section อ่า
อ่าแล้วก็เขาถามมาจากไหนเขาบอกว่าเอาแผ่น เอาแผ่นมามาเปลี่ยนเขาบอกมาจากสุพรรณอะไรสุพรรณมีเลเซดิสดูด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมีมีอยู่อยู่อยู่ที่บ้านเพื่อนก็มาเปลี่ยนกันตอนนั้นวง ลักษณะเพลงแจ๊สตอนนั้นที่ฟังก็จะมีลีลิทนาวกับเล่นกับวง
อ๋อ
จี อาร์ พี
นี่ก็มาเมืองไทยแล้วด้วยอ่าอ๋อ
อ่าใช่อะไรพวกนี้พวกเดียกูซินพวกอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มฟังแจ๊สเริ่มอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะตอนนั้น
อ๋อ อืม
แล้วก็พออยู่กรุงเทพเนี่ยก็มา รู้จักกับพวกเด็กช่างศิลป์พี่โต้งพี่โต้งที่เสียชีวิตไปแล้วพี่โต้งผมยาวๆที่เล่นซึมน้อยๆหน่อยเขาเป็นรุ่นพี่เรียนอยู่ช่างศิลป์แล้วก็แกเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็กลุ่ม
อื ม อืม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  อ๋อแสดงได้มีโอกาสเข้าไปช่างศิลป์ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็
จากการซึมซับงานเขียนเนี่ยนะ
ไม่ไม่คือคือกลุ่มที่เรียนโรงเรียนผมเนี่ยอย่างไทยวิจิตรเนี่ยมันเป็นรอบบ่ายรุ่นแรกที่กระทรวงเอ่อกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยรับว่าเป็นโรงเรียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ทุกคน ผมเนี่ยสอบเข้าช่างศิลป์ติดแต่ไม่มีคนไปมอบตัวให้ผู้ปกครองจริงๆนะที่สุพรรณ
เพราะแม่อยู่สุพรรณหมด
อ่าแล้วก็เขาไม่ไม่ไม่มอบตัวแล้วเขาก็บอกอะไรพี่สาวก็บอกพี่สาวเรียนอยู่พาณิชย์พระนครแล้วบอกลูกแม่โรงเรียนอะไรไม่รู้กางเกงฟิตเปี้ยเลยขาดำเออกางเกงดำฟิตเปี้ยเสื้อตัวโค้งๆผมยาวสะพายย่ามกันแม่เขาสร้างแบบจินตนาการแล้วแบบ ติดกัญชาแน่ๆอีอีหลอบนี้ติดกัญชาเพิ่มมาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ใช่โรงเรียนมันมีหลายประเภทมันเป็นแบบคือมัน เด็กอะวัยรุ่นมันก็แบบว่าแล้วแต่คนใช่ไหมเราจะไปเอาคือให้เหตุผลต่างๆนานาเขาก็แบบรับไม่ได้
อ่า
ทำไมไม่เรียนแบบนี้ล่ะเรียนบัญชีเรียนนู่นเรียนนี่คือทุกอย่างเป็นบล็อกอะแบบต้องเรียนเหมือนกันไปหมด
อืม
แล้วคนที่บ้านแบบทำงานแบงก์หมดเลยอะไรเงี้ยยุคนั้นน่ะแล้วแบงก์เนี่ยใครอยากเข้าไปทำสมมติว่าอยู่ต่างจังหวัดเอาเงินมาเท่านี้ล้านนะแล้วเอาลูกเขาไปทำงานอะไรเงี้ยเหมือนประกันไว้อะไรประมาณนั้นนะ
อืม อืม อืมอืมก็ไม่ใช่เราอ่า
แล้วเราก็ไม่ชอบเออเราไม่ชอบเราเป็นติสต์เต็มตัวเรามาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราก็รู้เลยว่าเออพอไปถึงเจอเพื่อนๆเจออะไรที่เรียนหนังสือมาเราก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะไปสอบช่างศิลป์กันใหม่แล้วบอกกูไม่เอาแล้ว
อืม
เสียเวลาแน่ๆเลยบ้านกูก็ไม่รวยด้วยอะไรเงี้ยเรียนต่อไปเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยววุฒิเอาเข้าไปจะเอนทรานเข้าศิลปากรหรือว่าเอ่อเพราะช่างก็ว่ากันไปส่วนติ๊กติ๊กเข้าไปแล้วก็เพื่อนอีกคนชื่อชา
อืม อืม อืม
ทาตรีสุขศิลปะชัยแยกไปสอบแล้วก็ติดช่างศิลป์แล้วไอ้พวกนั้นก็ไปเข้าศิลปากรกันหมดยุคนั้น
อืม อืมอืม อืมอืมอืมแล้ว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 ของคุณนี่เริ่มเริ่มอินกับดนตรีจัดๆหรือว่าเริ่มจะเดินเข้าสู่ ถนนสายดนตรีตตอนไหนฮะวัยรุ่นไหมก็วัยรุ่นเนาะ
อืม ไม่ไม่ไม่รุ่นไม่ไม่เคยคือ เอ่อมีศิลปินมีนักร้องแบบเยอะมากยุคนั้นน่ะแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะ มันเราเราก็ได้ดูดูไปแล้วก็เหมือนกับว่าโอ้โหวงนี้ ไม่ดีวงนี้ดีวงนั้นไม่ดีวงนี้ดีแต่ที่ดูบ่อยๆเนี่ยอย่างเช่นมนเทียนอะไรเงี้ยจะไปดูวงคือเราเลือกดูอ่ะ เอ่อจะไม่ค่อยดูวงตามทีวีอ่ะอย่างเช่นมนเทียนจะแบบพวกวงพี่เต๋อเล่นอย่างเงี้ยโอริโทฟังเขาจะเล่นแล้วแบบว่าคือเรามีความรู้สึกว่า
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมแล้ว
อืม
อุ้ยคอร์ดอย่างเงี้ยคอร์ดเสียงมันหรูจังเลยคอร์ดเสียงแพงๆคอร์ดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ย
อืม
เราเริ่มฟังเป็นอย่างนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นอย่างพวกพี่จอร์จกิจโชคที่พัฒนา
อืม ตอนนั้นบัตเตอร์ฟลายใช่ไหมอ่าจิรพันธ์อังสวานนท์พวกนั้น
ใครกับ อ่าอะไรอย่างเงี้ยดูหมด อ่าพวกนั้นเราก็ได้ดูอ่าพี่ป้อมอัศนีพวกต่างๆเราดูแล้วรู้สึกเออมันรู้สึกว่าแหมน่าดูอยากดูอะไรอย่างเงี้ยเลือกดูเลือกที่จะดู
แล้วเริ่มมาร้องเพลงอ่ะเพราะว่าเสียงของคุณศักดาก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเสียงที่มีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆมันเสียงเรามายังไง
เออ
เรามาร้องเพลงอะไรยังไงตอนไหนยังไง
เออ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยคือผมเนี่ยตกงานอยู่พักใหญ่ๆก็ไปเขียนรูปขายอยู่แถวแถวเชียงใหม่แถวอะไรเงี้ยนะ
โอ้ไปนุไปหลายที่แล้วเนี่ยโอ้โห
เออไปไนท์พลาซ่าแล้วก็เขียนมีรุ่นพี่อยู่พี่ตุ๊กเขาเรียนจบศิลปากรก็เป็นรุ่นพี่ก็มาเจอกัน